ไว้ไว้ มันจะไปหรือเปล่า ถุงพลาสติกไปหมดแล้วมั้ง นี่ครับ ที่ในถุงดอกมาแล้วครับผม เอาละเริ่มแล้วดังปุ้งปังปุ้งปังแล้ว นี่ครับผม ตกแล้วครับฝนตก มันมาแล้วครับ มันมาแล้วผมเป็นสายแล้วครับ ฝนตกเป็นเม็ดครับไม่ได้เป็นสายครับไม่ได้ เนาะไม่ใช่ท่อประปาเนาะ มาแล้ว ครับผม เริ่มแล้วครับ วัยรุ่นอันธพาลครับผม ครอบครัวอันธพาลเนาะ โน่ลำเพงนั่นอยู่ นี่ในถุงนะครับผมดอกของมันนะครับ นี่ ถุงครอบไปแล้วครับ นี่ถุงครอบนะครับ มาแล้ว ครอบไว้ก่อนนะครับ เริ่มมาแล้วโอ้เสียดายนะ เริ่มมาแล้วมันก็จะร่วงแล้วเนี่ยดอก โอ้ พันก่อนครับ พอลองแล้วครับตุ้งตั้งตุ้งตั้งครับ ครับผม ข้างบนนะครับ น่าจะไม่เบานะครับน่าจะหนักแล้ว นี่ครับ นะครับ ครับแค่นี้ก่อนนะครับผม